ผู้ชนะเลิศธิดาไทยรามัญและก็หนุ่มไทยรามัญทั้งสองสวัสดีค่ะแสดงความยินดีด้วยแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะคุณฮะ
สวัสดีครับดีมครับนายธีนเดชดวงสุวรรณครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ สุนิสราอินตมาค่ะ หมายเลข 38 เมื่อกี้นั่นเองค่ะ
อ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนจับมือตอนมงก่อน
ก็คือตอนแรกก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็เราก็คาดหวังค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นการมาภาคกลางครั้งแรกของหนูค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ได้เลยของตัวเองเหรอลูก
ก็ดีใจครับก็จริงๆก็เคยมาภาคกลางอยู่บ้างแต่ก็น้อยเลยครับและครั้งนี้ก็ตัดสินใจแบบอยากลองมาประกวดบ้างก็ประสบความสำเร็จก็ดีใจครับ
ฮะ อืม ได้เลยนะฮะ
เป็นคนภาคใต้ครับสงขลาครับ
ว้าว
มา ดีมครับชื่อดีม
น้องดรีมนั่นเองอ๋อน้องดรีมนั่นเอง
ดีมความฝันครับ
เป็นคนเจียงไฮ้เจ้า
ว้าวอยากให้ขอบคุณแม่แม่นางงามแล้วก็ผู้จัดงานครั้งนี้นะฮะที่คอย แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะที่คอย support เราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดงานนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆกองเชียร์ทางบ้านนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทีมพี่เลี้ยงค่ะ ที่ทำให้เราได้มาประสบความสำเร็จอยู่ณบนเวทีแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางเพจด้วยนะคะ ที่ได้มาสัมภาษณ์พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลย สุดหล่อลูก
ครับก็ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์ทุกๆแรงใจเลยครับขอบคุณพี่เลี้ยงครับขอบคุณพี่ช่างแต่งหน้าทำผมแต่งชุดทุกๆคนเลยครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็ <coughs> ขอบคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณเพจด้วยครับ
โอเคเอาวันพรุ่งนี้มีการแห่ของธรรมเนียมของที่นี่เป็นไงบ้าง
ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบค่ะที่อำเภอพระประแดงของเราค่ะ
อือฮึ
ก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาร่วมสืบสานประเพณีมอญรามัญในประเทศไทยของเราค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ได้เลย
ครับก็ตามที่เพื่อนบอกไปเลยครับก็ประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบในพรุ่งนี้นะครับก็รอติดตามกันด้วยครับ
ได้เลยขอบคุณทั้งสองท่านนะประสบความสำเร็จ คุณผู้ชมฮะนี่คือบรรดานะฮะของผู้ชนะเลิศนะฮะของทั้งชายและหญิงนะฮะในการแข่งธิดาและหนุ่มไทยรามัญวัดกลางสวนของจังหวัดสมุทรปราการเองค่ะ ที่สองมาสิผู้ชายอ่ะ